ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอบรบือ ขอนำเรียนผลการปฏิบัติงาน การดำเนินงานตามแผนขับเคลื่อนงานการเรียนรู้ตลอดชีวิต ประจำเดือนกรกฎาคม 2568
โครงการพัฒนาบุคลากร ในการจัดทำสื่อส่งเสริมการอ่าน
วันที่ 7 กรกฎาคม 2568 ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอบรบือ เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ประจำปีงบประมาณ 2568 เรื่องการทำสื่อมุมภูมิถิ่นด้วย AI ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดมหาสารคาม วันที่ 24 กรกฎาคม 2568 นายอำนาจโตน้ำ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอบรบือ ได้มอบหมายให้นางสาวฐานิชธรรมโคตรบรรณารักษ์ เป็นวิทยากรให้ความรู้แก่คณะครู ในโครงการพัฒนาบุคลากร ในจัดทำสื่อส่งเสริมการอ่านด้วย AI ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม
ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอบรบือ ได้จัดทำนวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน RCR อ่าน สร้าง สะท้อน นวัตกรรมส่งเสริมการอ่านเชิงรุก ผ่านกระบวนการคิด สร้าง สะท้อน โดยกิจกรรมเน้นให้ผู้เรียนอ่านเรื่องราวต่างๆ แล้วใช้กระบวนการคิดวิเคราะห์แบบ 5W1H คือ Who What When Where Why How เพื่อเข้าใจเนื้อหาและคุณธรรมที่แฝงอยู่ จากนั้นผู้เรียนจะได้สร้างผลงานในรูปแบบโปสเตอร์ บทละคร หรืออินโฟกราฟิก และสุดท้ายร่วมกันสะท้อนความคิดผ่านวงสนทนา และการเขียน Reflection เพื่อเชื่อมโยงกับชีวิตจริง ซึ่งห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารีอำเภอบรบือ มีแผนกิจกรรมส่งเสริมการอ่านทั้งหมด 16 แผน ดังนี้ 1. จากนิทานสู่โปสเตอร์คุณธรรม 2. จากนิทานสู่เพลง สร้างสรรค์ผ่าน AI 3. นิทานสร้างสรรค์ เขียนตอนจบใหม่ 4. อ่าน สร้างนิทานของฉัน 5. แคปชั่นสุดปังจากหนังสือเล่มโปรด 6. เสียงจากนิทาน 7. การประจนภัยใหม่ในโลกตัวละคร 8. ฝันให้ไกล ทำให้ถึง วางแผนอาชีพ 9. บอกรักหนังสือ 10. อีกมุมของตัวละคร 11. นิยายหักมุม เขียนตอนจบใหม่ 12. อ่านสร้างละครของฉัน 13. เพลงละครของฉัน 14. เสียงจากนิยายของฉัน 15. แผนที่ความคิดจากนิทาน 16. สืบค้นสะท้อนเพื่อการศึกษาต่อ โครงการมหาสารคามฮักการอ่าน มุ่งสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต
ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอบรบือ มีการดำเนินกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมบ้านหลังเรียน
วันที่ 16 และ 21 กรกฎาคม 2568 ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอบรบือ ร่วมกับครูสกรระดับตำบลบรบือ จัดกิจกรรมบันทึกเล่มโปรด ตามโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักศึกษา ณ ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม
งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ระหว่างวันที่ 7 ถึง 9 กรกฎาคม 2568 ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยมีกิจกรรมศึกษาดูงานณแหล่งเรียนรู้ทันสมัยระดับประเทศ ได้แก่ ศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบ TCDC กรุงเทพ ที่เปี่ยมไปด้วยแรงบันดาลใจด้านการออกแบบและเทคโนโลยีสร้างสรรค์ หอสมุดเมืองกรุงเทพมหานคร ต้นแบบของห้องสมุดทันสมัยที่เปิดพื้นที่แห่งการเรียนรู้อย่างหลากหลาย พิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานครแห่งที่ 1 จตุจักร แหล่งเรียนรู้สำหรับเด็กที่เน้นการเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติอย่างสร้างสรรค์ การศึกษาดูงานครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาศักยภาพของบุคลากร ให้สามารถออกแบบกิจกรรม ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้อย่างทันสมัย สอดคล้องกับวิธีการเรียนรู้ของคนทุกช่วงวัยในศตวรรษที่ 21
วันที่ 21 กรกฎาคม 2568 ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอบรบือ ร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สกรระดับอำเภอบรบือ ปีการศึกษา 2568 ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม วันที่ 22 กรกฎาคม 2568 ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอบรบือ เข้าร่วมกิจกรรมการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการเรียนรู้ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ณ แหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บ้านสว่าง หมู่ที่ 12 ตำบลหนองจิก อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม วันที่ 24 กรกฎาคม 2568 นางสาวชยาดาแสงพดุง บรรณรักษ์ ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอบรบือ เข้าร่วมสัมมนาการจัดทำมาตรฐานอาชีพ และคุณวุฒิวิชาชีพ สาขาบรรณรักษ์ ครั้งที่ 2 ผ่านระบบออนไลน์ โปรแกรม Zoom Meeting จัดโดยสำนักงานวิทยากร จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทย และ TK Park วันที่ 28 กรกฎาคม 2568 ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอบรบือ ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 ได้แก่ พิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน พิธีถวายเครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ หอประชุมอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม
ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอบรบือ ได้รับบริจาคหนังสือ จากบริษัทมติชนจำกัด จำนวน 10 เล่ม เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประชาชนทุกช่วงวัย ตามโครงการ 70 พรรษา 70,000 เล่ม เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสคล้ายวันพระราชสมภพ ครบ 70 พรรษา
ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอบรบือ ขอจบการรายงานผลการดำเนินงาน ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 ขอบพระคุณค่ะ